เรามาเริ่มกันที่เกม2เนาะอันนี้โอเคเดี๋ยวก็แลกกันสับ กันก่อนนะก็เห็นจาก sleeve ก็น่าจะรู้อยู่เนาะ
ได้ครับ
meta ตัวตึงที่เพิ่งแชมป์ไปด้วยนะงานใหญ่ของเรา
ตัวห้า
ฟึบฟึบเอายัง
หาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย ดูเบิกเริ่มก่อนนะครับแต่ว่าคุณเลือกได้คุณจะเริ่มก่อนเริ่มหลังถ้าคุณได้นะ
อันนี้
ว้าผมขออนุญาตเริ่มก่อนอีกแล้วนะ
เรื่องอะไรครับ โอเค
ผมอยากให้คุณได้สไตล์แบบเท่ๆไม่ต้องมาโดนกักตรงกักแดมอะไรอย่างงี้นะฮะ
เปลี่
เอ้ยกักแดมอะไรกักแบบ
ยนสองใบ
ไอ้ย่า
นะเกมที่เราเล่นฟอนต์ใช่ไหมเกมนี้ก็เคยลองเปลี่ยนมาเป็นดอนะ
เปลี่ยนสีนะมือลก
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะกลับไปเล่นดอ3ฟอนต์2คี6แล้ว สุดสเต็ปลูกรักฟ้านะ trigger ต้องประมาณนี้ดีที่สุด
แล้วเป็นการ
แต่รอบบรรยากาศ
ผมเริ่มก่อนตัวหนึ่ง
เจ
คุณตัดแนวคุณ เจมเปแล้ว ยูทหนึ่งผ่านละ
มาถึงครับจัว ทิ้ง ไรแล้วก็เปิด test generator ตัวหนึ่งฟึบฟึบ
โหดมากมีมือเยอะมาก
โอเค แบนเลย
เข้าเลยครับ
เช็คไม่มี
โอ้ยูท ครับจุดหนึ่ง ทิ้งคริ ไลยูสองสกิลยูทหนึ่งฮะตัวบาสดูสามใบ ยับยับยับ
โอเค
มาตีเลย10,000นะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เช็คอุ้ยขอบคุณมาก
เช็คไม่มี
อีก10,000
เอาไป5,000
มาแล้วครับ
เถิดครับจุดกันหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ ไปเป็น smoke gear ขอจีจี้ดีกว่า สวัสดีสอง จุดกันหนึ่งใบ โอเคแบนเลย18ไม่กัน
เข้าเลยครับเข้าเลย
เช็คคิ
โอ้ขอบคุณมากครับขี้อ่ะ ยูพลังแวนครับ
อยู่ไปอีกใบอ๋อผ่านเถอะแล้วครับ
ตัวหนึ่งใบ
ดีแล้วไม่แหะ ดีแล้วไม่แหะดีแล้วไม่แหะ
ทิ้งมือหนึ่งใบครับไลท์ ยูดเบิร์กเข้าบ้านหนึ่ง จิบเพอร์ดีกว่า ก็เทคเนี้ยสวัสดโดด
แล้วโดดหลังนะโดดหลัง
ใช่เหรอ
ใช่ต้องโดดหลังต้องโดดหลังตรงช่องหลังเท่านั้น
เทคแวนนะในมือหนึ่ง
<laughs>
ดูสามใบ
แบบนี้น่าจะเป็นทิกล้วน
ไม่เอา ไม่คุ้มเลย แต่ว่าเราได้ตัวติ ตัวบูท ซิโคนา
โอเค
ซิโคนาได้2,000รู้มือกันอยู่ผมก็น่าจะรู้จักเด็กนี้เป็นอย่างดี
drive มาเลย
23,000อ่ะ
drive มาเลย
ได้เลยเหรอ
เช็คไม่มี
นะครับหลีวูดิด เทมเพลต ขอใช้เทมเพลตก่อนนั้น
โอเค
เอาหน้าปัด5,000แล้วก็ เบิร์ด2ใบเกณฑ์หนึ่งเต็มตัวกลับเข้าไปเลยนะครับผม
โอ้ยโดนด้วยขอบคุณครับที่ส่งจีจี้กลับลงไป
แล้วก็เทคเซโคนาเข้าโซ่ปรับไดเทมเพลตเป็น1นะ เทมเพลตตี18,000 1ได
181ได้
ใช่
15
กับ25
25อ่ะขอได้หนึ่งครับ
โอ้โหมันให้อยู่แล้วดิครับอ้าว
โอ้ยไม่มี
หลอกกันนี่หว่าอ่ะ15,000 15,000
อ่ะกันก่อนกันไม่ได้
25,000
ไม่กันครับเช็ค
มาแล้ว
เช็คครับอยู่กันหนึ่งใบ
กับล่ามันยูดเบิร์ก
ทิ้ง ไว้เป็นโคโนเจ็ตดราก้อนเทคสโมกเกียร์นะโซบาร์
ที่เขาเตะสิ
เสิร์ชหา
เขาเตะฟีเด้แน่เลยวะ
บาลิฟ แล้วก็สไตล์สเต็ปสไตล์โต เจเนเร
เดิมเลยล่ะ
ชั่นนี่ สไตล์แล้วก็เทคสไตล์สกิลนะสบาร์เตะไปเลยฮะไปเลยไปเลย
เออ
เชิญไปอยู่ที่สุขสบายของท่าน ลงไปวัดลงมาโซชาร์จ1บวก5,000ฟาวเคส ฟาวเคส
หมดแล้วเหรอ
ไม่หมดดิ
โอเค
หมดดิ โอ้ เจ็ดมาตีแล้วกัน
อุ้ยมันไม่ติดช่องเรียเนาะน่าเศร้าจัง่
ใช 21คนเดียว ใน turn คุณถ้า
12
vanguard คุณมีเกรด3ว่ามีชื่อโคโนเจ็ตไม่ใช่ พื้นฐานของเกรด3ที่คำว่าโนเจ็ต
ใช่43
โอเคจัดไป 13,000
แต่เคสบอกว่าเมื่ออะไร เมื่อเราตัว Battle Phase
ใช่
อ๋อจะเตะ <laughs> จริง เตะเจ็ตกลับเหรอ
ไม่ได้ ต้องจีจี้ ต้องให้เป็นวัดตีเตะเป็นวัด นี่โอเค อ่ะโอเค battle เลย อ่ะเบนวอช13,000เท่านั้น นี่ขนาดเปลี่ยนเป็นดอแล้วนะเนี่ย
ผมไม่มีให้ผมไม่อยาก
กระปล่อย
อ่ะ
แวนใช้เทคฟอร์เคสก่อน เก็บเกรด2เข้ามา แล้วก็ใช้เทคเฟดไรเดอร์นะคาร์บาน1ไงจีโซน1ใบไงเน็กเทส เก็บเป็นวอลเข้าไป ปุ๊บ เรียกออฟเดอะสตรีม
อ๋อ
โอเค นี่
แล้วก็เธอหน้าโดดจีจี้ล่ะ
ถ้าก็เทคเครสนะแจก 5,000 และเทคเฟรเดอร์นะจิ้ม อัพสตรีมบวก 5,000
ขอใช้เลย เอเลเวนชนิดสุดครับไม่ทิ้งมือเขาคุณเป็นทิปเปิลไนท์
โอเค100 ล้านอีกแล้ว100 ล้านอีกแล้ว
โชคดีจังเลย
100 ล้านให้ ต้องให้นี่เพราะว่าจีจี้มันจะมีตัวบูทอีก
ใช่ครับใช่ครับ
13 100 ล้านนี่ครับจั่วหนึ่ง ไรสองโอ้ฮิวผมนี่ปลื้มปิติจริงๆเลยอะได้ฮิวอะไรกับใครเขาด้วยอะ อ่ะ สตรีม100 ล้านนะตั้งไว้
อือฮึ
ให้อัพสตรีมตีอัพสตรีมได้อีก 5,000 35,000
โอ้ยข้างหนึ่งร้อยล้าน
เชื่อแล้ว
ป่าครับ
ไม่เชื่อ
โอ้ยยูเบิร์ไปอีกแล้ว
อัพสตรีมเทคอัพสตรีมปุ๊บเข้าไปแล้วก็ลงเป็น
จั่วไหมครับ มือคุณบอบบางมาก
ชีชี
<laughs> บอบบางเหลือเกิน
เทคชีชี
เดี๋ยวกันหนึ่งใบ
ได้จั่วหนึ่งใบหัว 5,000 อันชีจี้โจมตี
ร้อยล้านเนาะ
100 ล้านแม่นแล้ว
ปล่อยแล้วครับโอ้พีจี
ผ่านเธอแล้วครับ strike out
มาเถอะครับตัวกันหนึ่งใบ คือโซน่าไลท์ครับยูทเบิร์ก ชไนเซลอ่ะชไนเซลไปไหนอ่ะ
ไม่ได้สับกองไม่ได้สับกอง
ทิ้งมือคลิปเลยเดี๋ยวยูเบิร์กครับดูสามใบ ขอบคุณมากครับ
จะนงชนะจะนงชนะ
เสียชนะครับดูการ์ด5ใบ ไม่เจอว่ะ อ้าวหรือวางเพอร์โซนาไลท์ อ่ะ เซโคนา
โอ้โห ready ready กดไม่กดกดไม่กด
กดหามันเลยไม่ต้องรอครับทิกเกอร์เธอนี้ลูกละ15,000นะครับ
โอเค
ไปเลยครับยูทเบิร์ก23,000 33,000
drive มา
โอ้ยคุณเรียกกันระบบอีก
<laughs> ได้มาเลย
ฟอนโอ้โหยัดเค เซลมันบวก5ใช่ไหม
ใช่
20,000เนี่ยบวก15,000โอ้โห
เช็คไม่มีไม่มี
เป็นกัดอยู่อ่ะ
ยังพอทนยังพอทน
ปรับเป็น1ไรนะครับ ก็ขออนุญาตทิ้งฟีดี้ไป กัดได้อีก10,000
เอ
ต่อหมดแล้ว ตีเลยครับโคตรแรง20,000 30,000 40,000 50,000ครับกัดปุ๋ย5,000
50,000
ใช่50,000เลย มันแรงจังวะ
ไม่กันไม่กันเช็คไม่มี
กัดตี38,000ครับ2ได ทิกเกอร์ลูกละ15,000
เชิญครับเชิญ เชิญเลย
โอ้โหฟอน อันนี้มันบวกหมื่นนะบวกอีก15,000อ่ะ
เช็คดอพอแบนจัว
มีพีจีไหมครับ
เอาจัวได้พอดีเลยเมื่อกี้
โหแม่งเอ้ย โชคดีจังเลย
<laughs> มือมีกี่ใบ
เจ็ดเจ็ดแล้ว
7 เอาแล้ว
เอาแล้วครับยูทเบิร์กแตก
<laughs> มีจริง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยรอตายโอ้ยจั่วได้แซงตูด
โอ้โห
มาเราจะได้โชว์เทพเป็นร่างสุดร่างที่แท้จริงของ โคโนลาเป็น อ่ะคอร์สพิเศษเนาะจะไม่สามารถ stride ได้เหมือนแต่ก่อนและแต่ก่อนแค่ทิ้งไตและก็เลือก
ใช่
next stage ได้ปกติใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนกฎก็คือไม่ได้เปลี่ยนกฎเปลี่ยนเทคต้องทิ้งโคโน เท่านั้น
แต่ทิ้งที่ติดชื่อโคโน่ปะ
ใช่เพื่อ ride เป็น next stage คุ้มskill ของโคโนก่อนนะ เฮ้ยลงไปลงไปลงไป แล้วก็เทคเคสนะได้หมื่นได้หมื่น
โอ้ยเจ็ดมันตีสองขีดว่ะ
อ๋อแล้วผมมี text buff ด้วยนะของโอเวอร์นะเมื่อกี้
ใช่
ลงมาชาร์จหนึ่ง ปึ๊บบวก 5,000
ขอบคุณมากครับที่ยังเป็นนั่นอยู่
โอเค Battle เลย next stage 38,000 3 drive 2 critical
53ครับสองลูก
2ลูกเข้า
ได้
เช็คหนึ่ง เช็คสองคี
ออกแวนไหมครับหล่อ
no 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 ไม่มีใครเขาทำกัน
ๆไม่ออกแวนคีย์ให้ข้างอ่ะ
อ๋อพลังค่าพลังแวนคีข้าง
ใช่ ใช่มือเหลือห้าใบ
เหลือ5ใบด้วย
ใช่มือเหลือห้าใบ
แต่เจ็ดมันตี5 PG อยู่แล้วไม่ต้องขออีกให้นี้แล้วกันอัพสตรีมมันออกแรง
ใช่
ฟึบ เออเช็คไม่มี
เปลี่ยนลีฟสองใบวะเดี๋ยวเอาไว้ใต้เทอร์หน้า
เทค ฟึบของ next stage นะคาร์บาหนึ่ง
เมื่อไตเอา
ไตเอาเสร็จแล้วก็ทิ้งมือ2ใบ
ทิ้งมือสอง
มาดูขออนุญาต
เอาไปลีฟ
<laughs> ขออนุญาตนะ
แต่ไม่ได้จั่วเนาะ
ไม่ได้จั่วไม่ใช่ต้องทิ้งเพื่อเป็นค่าข้อของการสไตล์
ไม่ใช่น็อกตาเลยเหรอ
อ่ะ สไตล์เอาบวก 5,000
โอเค
อันนี้บวกอีก 5,000 เจ็ดได้บวกอีก 5,000 โอเคให้เจ็ดออกก่อนเลย อ่ะเทค
21
เจนเบรก2ของเจ็ดได้อีก
บวกให้
5,000 ก็นี่เป็น 3
เป็นสาม 21 51เนาะ
51ใช่แล้ว
63ครับสองลูก
2ลูกเข้า
ใช่
คิ
โอ้
โอ้
ตายออกนี้ใครจะชนะ
จ่ายให้ข้างไปโอเคทุกข้างมีคิ
โอ้
ให้อัพสตรีม ไปก่อนเลย อัพสตรีมตีได้อีก 5,000 นะก็จะเป็น3 40,000 53,000 2 critical
โอ้เขาปล่อยเลยฮะ
โอเค
เอา โอ้ออกยิวที่หลัง